ก่อนที่เราจะเปิดฉากใหม่กับเรื่องราวใหม่ๆใ,ในรายการวันนี้พอยต้องขออนุญาตพบคนคนนี้ก่อนเลยค่ะเธอเพิ่งไปเดินพรมแดงที่เทศกาลภาพยนตร์เมืองคานประเทศฝรั่งเศสครั้งที่66เพิ่งมาบัดมาเพิ่งแตะที่เมืองไทยเลยนะคะคุณชมพู่อารยาเอฮาเก้า สบายดีสบายดีค่ะโอ้ยเดินออกมาเมื่อกี้นี้นึกว่าอยู่เมืองคานเฉยเลาค่ะแต่ผมแดงอย่างเดียวค่ะว่ราบมากนี่ชมก็คือได้เห็นฉากใหม่ก่อนคนอื่นเลยแหมยังไม่ได้มีเจตนาที่จะเปิดเผยนะชมพูออกมาเห็นหมดเลยเห็นหมดแล้วข้างในสวยมากแบบมันจะมีเป็นแบบเดี๋ยวเดี๋ยวเดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดีเดี๋ยวเดเดี๋ยวเดี๋ยวเดีดี๋ยว ว่าเป็นเรื่องงามยามดีค่ะเห็นว่าเป็นฉากใหม่นะคะก็เลยนำผลิตภัณฑ์จากลอเรลพาริสเนี่ยมาจัดให้คุณผู้ชมในห้องสมุดเจ้าเขาสายตาเรียกมาด้วยกำลังแตะมาด้วยขอบคุณมากครับแหมขอบคุณผู้เรียกว่าคุณชมพู่มาเจอฉากเจอมาเลยไม่แล้วใช่ครับแล้วชังเดลีย์สวยมากจริงจระงเดี๋ยวไมดแล้วเดี๋ยว ไปที่เมืองคานมาเป็นยังไงให้เล่าให้ฟังนิดนึ่งชมก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลยค่ะชมก็ไปในฐานะพรีเซนเตอร์ของ Royal Paris นะคะคือเราก็ได้รับการดูแลจากที่นู่นดีมากล้วเราก็ในฐานะคนไทยแล้วเขาดูแลเราแบบขนาดนี้เรามันเรียกว่าดูแลเราเทียบเท่ากับพรีเซนเตอร์ระดับ global คนอื่นๆเลยไม่ว่าจะเป็นคุณมิล่าคุณมิล่าโจววิชหรือว่าบาร์บาราพาวินหรือว่าคนอื่นๆแบบคือเขาใจว่าคือเรียกว่าดูแลเราแบบประหนึ่งแบบ คือเหมือนเขาเลยทำเลยใช่คือไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทีมเสื้อผ้าหน้าผมมีบอดี้การ์ดดูแลแบบอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างทุกอย่างใช่ก็เป็นความภูมิใจมากชมพู่กลายเป็นดาราฮอลลีวูดไปในปัจจุบันในความรู้สึกของพวกเราที่ดูอยู่ที่นี่นะครับในข่าวที่เราเห็นอยู่ก้าวลงจากรถอาดวดาดเด่นเท้าค่ะแล้วฝรั่งเขาเก่ชมผู้ระสมควรในสถานะที่เป็นแบรนด์เอบาสเดอร์ของลอรีโลก็ถือว่าได้เราได้ได้รับเกียรติพอสมควรเลยค่ะเพราะว่าพอไปถึงตรงจุดนั้นเนี่ยเขาก็จะมีการประกาศช ื่อเราในฐ <ừ> านะที่เป,เ,เ,ปเ,ปเ,ปเป็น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 สปอคเพอร์เซนของม o วเซียลปารประกาศชื่อเราแล้วก็ประกาศว่าเรามาจากเมืองไทยนะ<อ>พูดแล้วยังคน<อ>ลเลยว่า<อ>คือคือได้ยินโอเคเขาอาจจะสำเนียงที่เขาพูดชื่อเรามันอาจจะแปลกๆปลกไปบ้างอะไรเงี้ย <laughs> แต่มันก็คือชื่อเราอะ่ะ <laughs> เออแ่ะมิช ยังชื่อกันนามสกุลชมประหลาดประหลัดแต่ก็รู้แหละว่าโอเคชื่อเราสมทยแลนด์อะไรเงี้ยอารยาเขาพูดอารยาใช่มไม่ได้ชมพู่ใช่บอกอารยาเอฮาเก็ตเนี่ยลราได้ข่าวว่าชมพู่ได้ไปร่วมเอ่อโครเเรชั่นเมคอัพลุคอันใหม่ด้วยกับ globally artist อะไรเป็นยังไงคะ globally artist ก็เอ็ดดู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 ใช่ค่ะ ใช่ไหมคะก็มีการได้ไปทำเวิร์กช็อปกันนะคะแล้วก็มีการแชร์กัน่าชมก็าอ้เออเนี่ยสาวไทยเนี่ยเราจะเป็นลักษณะนี้นะสีผิวเราอาจจะออกเลี้ยงน่อยมีอาจจะมีปัญหาเรื่องเชฟตาบ้างอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็มีการแชร์กันว่าเออจะมีเทคนิคอะไรสีแบบไหนที่น่าจะเหมาะกับเราแล้วก็เข้ากับเทรนด์ตอนนี้ด้วยใช่สำหรับคนไทยโดยตรงเลยใช่สมมติน่้นอกจากสวยแล้วก็งานเยอะมากนะครับมีอะไรใหม่ๆตลอดเวลานะครับไม่ว่าจะเป็นละคร หนังนะครับเป็นเซนเตอร์โฆษณาเป็นพิธีกรด้วยเนี่ยนะฮะหน้าหน้าที่การงานดีขนาดนี้เนี่ยมีข่าวดีบ้างหรือยังสักถามว่าอะไรมีข่าวดีข่าวดีก็มีทุกวันอยู่แล้วปกติก็มีข่าวดีตลอดโอ้วก็ถามก็เลยถามยังไ่ายก็ยังข่าวดีทำไมถึงว่าเมื่อไรจะแต่งงานเมื่อไรจะแต่งงานก็มีมาเวียบค่ายสมบัติจะหุ่งของนกอกรถามไปเลยเมื่อไรจะแต่งก็ ยังอะค่ะก็เรานะงานเยอะงานเยอะเดี๋ยวก่อนะาปก่อนนะค่ะอาลละครับต้องขอขอบคุณแบรนด์แอมบัสเดอร์คนที่ทำให้พวกเราภาคภูมิใจในฐานะที่เป็นคนไทยรับไปเดินเรดคาร์ e t ของเมืองคานไปกองทัพไหลฮอลลีวูดมาแล้วนะครับต้องขอบคุณมากครับที่กลับมาแล้วมาเชิมชาใหวยเรามด้วยอะไรอะ จากเราเรื่อง่ามากับนี้อ่าแบบแบบเซ็เลยนะมันีของแจกอ้าวอ้าวโอ้ยเห็นหมดแล้วเช็คแหละตีโอจ๊ะเอ้วโอเคสู้ๆเจอกันเลยใครแม่ไปเจยจ้าขนุกอ้าวไว้หลังแล้ว